บทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกตอนที่ 1ค่ะ
บทละครพูดเรื่อง เห็นแก่ลูก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ตัวละคร พระยาภักดีนฤนาถ นายล้ำ ทิพเดชะ อ้ายคำ บ่าวพระยาภักดีนฤนาถ แม่ละออ ฉากห้องหนังสือ ในบ้านพระยาภักดีนฤนาถ มีประตูข้างซ้ายเข้าไปในห้องนอน ข้างขวาออกไปเฉลียงทางขึ้นลง หลังมีหน้าต่าง เครื่องประดับประดาไม่เป็นของมีราคา แต่ใช้ได้ดี อ้ายคำพานายล้ำ ทิพเดชะ เข้ามาทางประตูขวา นายล้ำนั้นเป็นคนอายุราว40 แต่หน้าตาแก่ ผมหงอกหน้าย่นมาก แลจมูกออกจะแดงๆ เห็นได้ว่าเป็นคนกินเหล้าจัด แต่งกายค่อนจะปอนๆ แต่ยังเห็นได้ว่าได้เคยเป็นผู้ดีมาครั้งหนึ่งแล้ว
ก็แล้วเจ้าคุณเมื่อไหร่จะกลับ
เอาไมค์ให้เพื่อนดิ กัญญาการ
แล้วเจ้าคุณเมื่อไหร่จะกลับ
เห็นจะไม่ช้าแล้วครับ ท่านเคยกลับจากออฟฟิศราว5 โมงทุกวัน
ถ้าอย่างนั้นฉันคอยอยู่ที่นี่ก็ได้
ครับ
ใช่ค่ะ ใช้คำว่าออฟฟิศ
แกไม่ต้องนั่งคอยอยู่กับฉันหรอก มีธุระอะไรก็ไปทำเสียเถอะ
ครับ
หืม แกจะคอยอะไรอีกล่ะ
เปล่าครับ
ถ้าจะต้องคอยอยู่กับฉันแล้วก็ ฉันก็บอกว่าไม่จำเป็น แกจะไปก็ได้
ครับ
แกเห็นท่าทางฉันไม่ได้การกระมัง แต่ที่จริงฉันนะเป็นผู้ดีเหมือนกัน มีตระกูลไม่ต่ำไม่เลวไปกว่าเจ้าคุณภักดีเลย
ครับ
หืม แกไม่เชื่อ ที่จริงแกไม่น่าเชื่อ รูปร่างฉันมันโทรมเต็มที เครื่องแต่งตัวหรือก็ปอนเต็มทีอย่างนี้ แต่ฉันสาบานได้เทียวว่าฉันจะไม่แตะต้องสิ่งของอะไรของเจ้าคุณภักดี ก่อนที่จะได้รับอนุญาตเข้าใจไหม
ครับ
อะไรวะ
รับประทานโทษขอรับ
ใครวะ
อ้างว่าเป็นเกอเก่าของท่านใต้เท้า เลย บอกว่าจะมาพบท่านใต้เท้า
แล้วยังไงล่ะ
เกล้าผมก็ตามขึ้นมาคุมอยู่นี่
เออ ดีเลยว่ะ เอ็งออกไปนั่งคอยอยู่ข้างนอกก็ได้
ขอรับ
คอยอยู่ใกล้ๆ เผื่อข้าจะเรียก ถ้าคุณละออมาบอกข้าด้วยนะ
ขอรับ
อะฮัม
อ๋อ ใต้เท้า กรุณา ผมไหว้ ใต้เท้าเห็นจะจำผมไม่ได้
ฉันไม่สู้แน่ใจ ดูเหมือนจะจำได้คลับคล้ายคลับคลา
ก็อย่างนั้นสิครับ ใต้เท้ามีบุญขึ้นแล้ว จะมาจดจำคนเช่นผมยังไงได้
อืม ผิดๆไปก็ออกจะจำได้ นายล้ำใช่ไหม
ขอรับ นายล้ำ ทิพเดชะ
อ๋อ นั่งซะก่อนสิ เป็นยังไง สบายดีดอกหรือ
ขอรับ ผมก็ไม่เจ็บไข้มีอาการถึงจะล้มตายอะไร
แกดูแปลกไปมาก ดูแก่ไป
ขอรับ ผมก็รู้สึกตัวว่าผมแก่ไปมาก
ฉันยังไม่ได้เจอกันเลยตั้งแต่
จริงขอรับ หลายปีมาแล้ว 15 ปีได้แล้ว
แหม อย่างนั้นเชียวหรือ
แน่เลยครับ เมื่อเกิดความขึ้นนะ ใต้เท้ากับผมยังหนุ่มอยู่ด้วยกันนี่ครับ ผมเป็นทิพเดชะ ใต้เท้ายังเป็นหลวงกำธรอยู่ยังไงล่ะ
ถูกละ ถูกละ
และผมยังต้องไปเป็นโทษเสีย10 ปียังไงล่ะ
อ๋อ สูบบุหรี่ไหมล่ะ
ขอพระเดชพระคุณ
แล้วแกไปทำอะไร เห็นหายไป
ผมขึ้นไปอยู่พิษณุโลกครับ พอพ้นโทษแล้วผมก็เลยเปิดไปพ้นบางกอก จะอยู่ดูหน้าพวกพ้องยังไงได้
ถูกแล้ว ถูกแล้ว ทำมาหากินยังไงที่พิษณุโลก
แต่แรกผมพยายามหางานทำทางเสมียนบัญชีก็ไม่สำเร็จ <laughs>
อืม ในชั้นต้นๆเห็นจะลำบากจริง แล้วยังไงล่ะ
แล้วผมก็เข้าหุ้นค้าขายกับเจ๊ก 2-3 คนด้วยกัน
แล้วเป็นยังไง
ก็ดีละครับ พอได้ถ่ายไปได้ไม่สู้ฝืดเคืองนะ แต่ภายหลังอ้ายผีโลกมันก็เข้าโดนใจผมอีก
เอ๊ะ อะไร เล่นอย่างเก่าอีกหรือ
เปล่าขอรับ อ้ายยังเก่าผมเข็ด แต่ถึงจะไม่เข็ดมันก็ทำอย่างเก่าไม่ได้ เพราะผมไม่ได้เป็นข้าราชการและอย่างที่ทำครั้งก่อน มันก็ไม่มีโอกาสอยู่เองถูกไหมล่ะครับ
ถูกแล้ว เป็นเคราะห์ดีของแกที่ไม่มีโอกาส
ที่จริงถึงมีโอกาสผมก็ไม่เล่นอีก ผมก็แก่จนหัวหงอกแล้ว ต้องมีความคิดดีขึ้นกว่าแต่ก่อนสักหน่อย อันที่ผมทำอย่างคราวก่อนนะ ผลที่ได้มันไม่มีน้ำหนักเท่าผลที่เสียเลย เพราะฉะนั้นผมจึงได้คิดหาหนทางที่จะทำการให้ได้ผลมากๆ และไม่มีทางลำบากน้อยๆ
อืม แล้วทำยังไงล่ะ ฉันหวังใจว่าการที่ทำนั้นไม่เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย แต่นี่ก็คงไม่ต้องกล่าว เพราะถ้าผิดกฎหมาย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผิวแห้งจังอ่ะจับดูดิ
ไหนไหน เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ
ต้องลองทานี่
ทำไมผิวขาวผิวนุ่มจังอ่ะ
เพราะว่านี่คือโลชั่นตรางูสิงใช้แล้วผิวขาวผิวนุ่มภายใน1 วิที่ทา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ